เอาแหละก็ต้องขอกราบสวัสดีทุกคนทุกท่านกันด้วยนะครับพบกับพี่ The My Six นะ วันนี้เราอยู่ในเกม Blox Fruits นะ คลิปวันนี้นะครับผมก็จะเป็นสคริปต์ออโต้ฟาร์มยอดนิยมเลยแหละนะสำหรับสคริปต์ตัวนี้ฟาร์มไวฟาร์มดีมากเลยนะ ฟาร์มลื่นด้วยนะโอเคนะลองมารีวิวเลยแต่ละฟังก์ชันนะผมก็จะมีฟังก์ชันประมาณนี้เลยนะ ก็สามารถที่ลงอีเวนต์ทะเลได้นะผมเปิด auto อีเวนต์ทะเลหรือหาพวกตาฉลามนะฮะตาฉลามแล้วก็ปลาเล็กๆฉลามอะไรประมาณนี้นะก็ทำได้นะสำหรับสคริปต์ตัวนี้นะผมประมาณนี้เลยนะสำหรับสคริปต์นะโอเคเดี๋ยวผมจะเปิดออโต้ฟาร์มให้ทุกคนดูแล้วกันนะเปิดไปเลยนะครับผม เอานี่นะ เปิดไปเลยนะจากนั้นมันก็จะฟาร์มให้นะผมคือผมจะฟาร์มโบนแล้วกันนะ มันอยู่ใกล้ดีนะทุกคน เอา หายเลยนะ <coughs> อ๋อนี่ผมลืมเลือกหมัดนะเราไปเลือกเป็นในนี่นะ ผมจะเลือกเป็นหมัดกอดคิเมนแล้วกันนะอันนี้เลยนะเราต้องเลือกหมัดด้วยนะครับถ้าไม่เลือกหมัดเนี่ยมันจะไม่ฟาร์มให้นะนี่นะผมเลือกหมัดแล้วมันจะฟาร์มประมาณนี้เลยนะฟาร์มไวนะผม ถือว่าฟาร์มดีนะนี่ ฟาร์มดีมากเลยนะสำหรับคลิปตัวนี้เลยนะนี่ประมาณนี้นะ ฟาร์มลื่นด้วยนะโอเคสำหรับคลิปวันนี้นะพี่ก็ขอตัวลาไปก่อนละกันนะไว้เจอคลิปหน้านะผม โอเคฝากกดไลค์กดติดตามด้วยนะเดี๋ยวสคริปต์พี่ก็จะทิ้งไว้ใต้คลิปนะผม ไปได้นะครับบ๊ายบาย